อยากรู้ว่าสองรุ่นนี้ค่ะ อะไหล่ที่ซื้อมาเนี่ย อะไหล่ไม้ถูพื้นเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกยี่ห้อจริงหรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าเนาะ มีขาเหยียบ อ่า อันนี้จะเป็นรุ่น ปั่นมือ นะคะ ตัวนี้ที่เอาลองมานี่จะเป็นรุ่นนี้เป็นสแตนเลสหมดเลย เซตนี้แถมในชุดผ้าเนี่ย ราคาเบาๆมากไม่ต้องซื้อแบบ ทั้งอะไหล่ทั้งทั้งชุดนะคะ อันนี้ อ่าอันนี้ปั่นได้ อันนี้ก็ปั่นได้ เวลาถ้ามีน้ำมันก็จะฟืบลงไป อืมมันใช้ได้อ่ะ อืมจะดีไม่ดีก็คือตรงช่องนี้เลยค่ะจะหมาดหรือไม่หมาด